เพื่อจะเขียน a ให้อยู่ในรูปฟังก์ชันของ h ได้ ผมจะไอ้นี่ก่อนนะครับ ผมจะ fit curve หาความสัมพันธ์ที่ผมถูกใจนะครับ ก่อน ผมลอกเลขก่อนนะ ผมอธิบายทิ้งไว้ด้วยแล้วกันนะ ต้องหา เอาภาษาพูดนี่แหละนะ หน้าตาของฟังก์ชันนะครับ ของ A H ก่อนนะครับ เพื่อที่จะนำไปใส่ในสมการเชิงอนุพันธ์นะครับ และ ทำให้สมการเชิงอนุพันธ์ของเราเนี่ยนะ ในรูป ฟังก์ชันของ h และ t เท่านั้นนะครับ เอาแบบนี้นะ เอาแบบนี้นะ เพื่อที่จะได้ เวลาไปทวนทีหลังจะได้นึกออกนะครับ ว่าเราทำอะไรกันนะครับ โอเค ผมลอกตัวเลขก่อนนะ ก็จะมีค่า h ใช่ไหมครับ ค่า h เป็นเมตร แล้วก็มีค่า a นะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นตารางเมตร แต่เป็น 10 ยกกำลัง 4 ตารางเมตร 10 ยกกำลัง 4 นี่เท่าไหร่ 10,000 ใช่ไหม 10,000 โอ้เป็นหมื่นตารางเมตรเลยเหรอ100 คูณ 100 เมตรใช่ไหมถ้าหมื่นตารางเมตรคือ100 คูณ 100 เมตร อันนี้ก็ประมาณแบบ ความยาวสนามฟุตบอล เหมือนเอาสนามฟุตบอล2สนามมาต่อกันนะครับ ผมก็ลอกโจทย์นะครับ อันนี้ถ้าขี้เกียจพิมพ์มันก็ทำได้นะ ถ้าเลขมันเรียงกันอยู่มันก็ไล่ให้เราได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็ .97 .67 .45 จุด32 8นะ ร้านนี้ก็เป็น0ก็ fit curve เลยครับ เนี่ยเอาอันนี้ไป นะครับ แล้วก็ fit curve ผมก็ใช้อันนี้ใช่ไหม ตัว h เป็นตัวแปรต้นถูกแล้วนะครับ แล้วก็ ตัว h เป็นตัวแปรต้นถูกแล้ว แล้วก็ พื้นที่หน้าตัดเป็นตัวแปรตามถูกแล้วนะครับ อันนี้มันก็ถอยลงแบบนี้เนาะ ทีนี้ add trend line ดูสิ ถ้าผมใช้ linear ก็โอเคอยู่นะ แต่เราดูแล้วมันก็ไม่ค่อยนะ มันน่าจะโค้งนิดๆหรือเปล่าไม่รู้นะ จุดตัดไปอยู่ที่-0.04ก็ตัดลงไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราวาดอีกรูปหนึ่งเลยดีกว่านะ สมมติผม ใส่ curve อีกอันหนึ่งนะครับ ให้เป็น คราวนี้จะลองใช้ polynomial อันดับ2ก็แล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองเทียบรูป2อันนี้ดูว่าเราชอบรูปไหนนะครับ ถูกใจอันไหนครับ ดู R square ดูด้วยตา ผมเอา curve กำลังสองแล้วกันนะ ไม่เบื่อตัวเองบ้างเหรอเนี่ยเข้ามานั่งฟังแล้วแม่งก็ไม่ค่อย ไม่ตอบสนองอะไรสมองก็ไม่เดินนั่งดูอย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่เบื่อมั้งเหรอ แล้วพอจบชั่วโมงก็ ไปนึกกับตัวเองว่าเออกูเข้ามาเรียนอะไรมาเนี่ยนั่งฟังอาจารย์พูดอยู่คนเดียว กูไม่เห็นมีส่วนร่วมเลย งั้นเดี๋ยวกูไปดูเทปย้อนหลังก็ได้วะไม่ต้องเข้าเรียน บ่นไปแล้วครับเดี๋ยวก็ปิดคอร์สแล้วจะเป็นแบบนี้ต่อไปประเทศแม่งเจ๊งแน่นอนอ่ะ เลือก ฟังก์ชัน โพลิโนเมียลอันดับที่2เพราะฉะนั้นก็ สมการ ODE นะครับ จะ มี หน้าตาเช่นนี้นะครับ ผมก็ ต้องลอกอะ แต่ว่าเดี๋ยวเอา A แทรกลงไป ครับ ใส่สมการ ก็จะเป็น อันนี้จะเป็น dh by dt dh by dt เท่ากับ แล้วก็ลบ อันนี้จะเป็น pi สัญลักษณ์ pi อยู่ไหนเนาะ สัญลักษณ์ pi แล้วก็ d กำลังสอง ด้านล่างจะเป็น 4 แล้วก็คูณกับวงเล็บยาวๆนะครับที่เป็น อันนี้นะ 0.0129 คูณกับ x กำลังสอง x ในที่นี้ก็คือ h นะครับ ก็คือตัวความสูง กำลังสอง แล้วก็บวกกับ 0.1171 คูณกับ h นะครับ แล้วก็บวก 0.0186 อันนี้ก็คือตัว a ที่เป็นฟังก์ชันของ h นะครับเราก็ใส่ไว้ตรงนี้ ด้านหลังมันก็จะคูณอยู่กับ square root ของ 2g เอา 2g แล้วก็วงเล็บ h บวก e เรียบร้อยนะครับ เราได้สมการ ODE ของเรานะครับ สมการเชิงอนุพันธ์ของเราเนี่ยมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตัวนี้แหละจะเป็นตัวสตาร์ทนะครับ ว่าจะทำในแต่ละวิธีนะครับ ทั้งหมดนี้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำตั้งแต่วิธีออยเลอร์